นี้ไว้ให้แม่ตัดขนตาด้วยเนี่ย
ของพี่แก้ม มันซ้อนหลายสิมีแล้วมันบ่แถมให้ดอก
บอกเดี๋ยวแม่สิไปเอาขาตั้งกล้องก่อน
มันคืออย่างโซเฟีย
ของเหรียญแม่เอาไปติดเล่นๆฮะ
กาวเหรอ
แม่ใส่ก่อนก็ได้แม่ก็ไม่ได้ใส่ดอกขาตั้งกล่อง
ไปค่ายกาวเหรอ
ไม่มันเป็นแบบ
ห้าเทือไปสิไปหนาเวทีไว้หยัง
รูปแม่แต่ว่าเขาต้องเฮ็ดเองให้มันเป็นรูปทรง
แต่ของแม่มันอันใหญ่ไงแก้ม เทอะทะบุญไหวงั้นช้าไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็หลอยเอาเมีย
เว้ยขั้นเร็ว สั่งขั้นเขียวลูก อ่ะสวัสดีพ่อแม่แม่ก่อนเร็วๆ
อันยองกระสลองซองพีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เฮาอยู่ อันวัดบุญ
น้องคนกระเซยวิเศษ
วัดบุญ
บุรพาไม่ใช่หรอ
บ้าน วัดบุญบุญนอนเนนกลันอยู่เนาะ
วัดบุรพ
บูรพาและสวัสดี
บุญนอนเน้นจรัน
า
บุญวัดบุญบุรพาน่ะละ
บุรพา
อันบ้านแว้งน้อยตำบลแว้งน้อยอำเภอแว้งน้อยจังหวัดขอนแก่นก็ไกลมากเหมือนใกล้นะแต่ไกลมากค่อยขับรถ 3 ชั่วโมงกว่าไปเมืองพ้นละจังลอยมาพี่เด้
เกือบเลยไปเมืองพ้นหมดนะ
พวกฉันมาฮอดชั่วโมงที่ฮอด
ก็แม่นแหละ
ใช่
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ
59 กิโล
โอ้ไก่นึงตัวแม่
มื้อนี้เฮาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์สวัสดีคุณพ่อกะกอบชัยด้วยนะคะ เก่งมากลูก
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะพ่อ
แม่เอ้ยฉันนี้
ะ
ด้วยนะลูก
ได้ไปตัดแว่นที่เจ้าละ
ตัดค่ะแม่
โอ้ยแม่ล่ะคือ
แต่ว่าเวลาค่อยอ่านเนี้ยค่อยไม่ใส่แว่นนะ
แล้วมาเบิ่งนะ
ค่อยสายตาสั้นของเจ้ามันยาว
ล่ะคือเห็ดเบี้ยวเนี่ย
สวัสดีพ่อเสือค่ะ
เรียบร้อยมา
มาเลยตายวิ่นเจ้าตกหลุมเลยเหรอ
กีฬามาสวยแหวนแม่ไปใส่ตกหลุมมวน
85แถว2เห็นแถว3ลงมาเรียบร้อยไม่เห็นเลย
นี่
เจ้าสั่นหูเงา
สวัสดีค่ะคนเบิงเร็วมาก
บ่รู้ แค่ฉันไปแค่ไปอัน ไอ
คันเจ้าแซงข่อยว่าได้แสดงว่าเจ้าสายตายาว
แต่ว่าฉันเดี๋ยวไม่เห็นได้ปะล่ะ ตรงสือไม่เห็นเลย
น่ะ
แต่หนังสือฉันเห็น
แม่สั่นก็เห็นหรือเปล่า
เอาสั่นอยู่สั่นอยู่แต่ว่าบ่สั่นหลายสั่นแม่นบ่
งานฉันเห็น
สั่นอยู่แต่ว่าบ่สั่นหลาย
ดีค่ะวันนี้เล่นใกล้บ้านหนู
เนี่ยฉันเห็นชัดแจ๋วเลยเนี่ย
เออนั่นล่ะแสดงว่าสายตาสั่น ของข่อยสั่น150นี่
เพราะว่า
175นี่แม่
อ่านเลขไม่เห็นเลยขนาดตัวใหญ่มันใหญ่ลงไป
อ๋อใช่ใช่ใช่มันสั้นมันสั้น
ทำได้นิดนึงแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขั้นสวย วันนี้ฝรั่งมาเลาะค่ะ
แม่นุ่น
โอเคแม่เราไปซื้อน้ำกินกันไหม
ซื้อชาไทยมาฝากด้วยนะแม่
โอ้ยฉันลืมเอาไข่มดแดงมาให้เจ้ายำวะ
โอ้
โอ้เสียดายเลย
แม่เอ้ย
อันแม่ว่าแล้ววะ
มาค่อยเนาะ
ของแซ่บเลยแม่
ต้องมาคำนี้วะ
ของแซ่บเลยนะแม่
ปล่อยได้หน่อยดิ
อย่างอีก
แม่เขาได้กินข้าวเลย
แม่หิวน้ำเย็นๆแหมสวัสดีค่ะ
วันนี้ไอ้ฝรั่งน้อยมานะคะทุกคนค่ะ
อันยองค่ะ
เอาโซเฟียอ่านคอมเมนต์ให้พ่อให้แม่ด้วยลูก
ทำไมกำลังตั้งใจอยู่แม่อย่าเฝ้า
ยับเข้าไปลูกเอาอันพูดเข้ามาอ่านน้ำพ่อแม่แม่ต้องบอกน้ำคนนั้นนะลูกเอาไล่เว้าเล่นน้ำบริสุทธิ์ดอก เอาบ่ได้ไล่เพราะอันนั้นดอก
วันนี้ฝรั่งน้อยมาหานะคะทุกคนค่ะ
วันนี้เราจะมากวนพี่แก้มนะคะ
แม่นะเข้าไป
มีใครอยากให้เรา
ใช่ค่ะ
บ่ฮอดเอา
มี
ช่วยหนูด้วย
บัตรมาขายจัก
ใครอยากให้เรากวนพี่
ทุกคน
เทีย
แก้มไหมคะ
อันนัดกันนะแม่อันบ่ว่างว่าซั่นมีอันทางอันกระได
มีใครอยากเห็นพี่แก้มใส่ชุดลาบูบูไหมคะ
หยุดหยุดหยุด
เก๋ แกมเกรเลย
หยุด
เอาถ้าซีอัดฉีดมาพี่จะใส่ไหม
แม่อยากกินน้ำเย็นๆ
ถ้ามีคนอาชีพเลยฉันจะใส่ กล้าใส่นะ
อัดฉีด20นะ
ไม่เอา
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียศักดิ์ศรี
โหดร้ายมาก
สวัสดีพ่อพระประภูค่ะสวัสดีไออาสวัสดีตาไก่แก้ม
สวัสดีทุกคนค่ะ
ฮะ คนกลางแต่ในห้องคืออย่าง ไม่รู้หนูไม่เคยถามชื่อ ผมมีหอดไฟค่ะ
เอา
แกอยู่ล็อกค่าใต้เวทีอะเจ๊
เกษตรวิสัย
เรียนไกลบ้านแม่นค่ะห่างจากบ้านหนู59 กิโลค่ะ
ไปวงหนึ่งมา
ไกลมาก
ถ้าไฟดับเขาจะร้อง Happy Birthday กัน
เหรอ
ใช่ แล้วเขาร้องกันทั้งคืนน่ะ แบบบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเลยแบบวันเกิดเบิดปี จนเริ่มสงสัยแล้วว่าวันเกิดจริงหรือแค่ไฟดับ
อันนี้จะไปกับวงสองถึงวันไหนจ๊ะ
ก็ฮอดบ้านค่ะ แม่บอก
ฮอดบ้าน
ใช่ใช่
เกือบ 101เหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็น่าจะไปวงหนึ่ง มั้ง
อุบลไม่ไปหรือ
หนูไม่รู้อ่ะ
งานไหน งานไหนอุบล
แม่บอกว่าอาจจะพาไปทัวร์ เพราะว่ามันสิปิดเทอมมันสิเปิดเทอมแล้ว อาจจะพาไปทัวร์อันนี้ อันเอียงก็ฮึทัวร์กรุงเทพ เอามันก็
แต่วงสองไม่มีทัวร์กรุงเทพเลยนะ
โหดร้าย เปิดเทอมไวมากเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนแบบกระพริบตาเดียวแล้วก็เปิดเทอมเลย
ใช่เร็วๆมากสวัสดีน้องคิวสวัสดีสวัสดีพ่อพัดค่ะ
โอ้ชื่อคนนี้หนูได้ยินบ่อยนะเนี่ย
วงสมอ
คนชื่อคิวเนี่ย
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะสวัสดีพ่อเบิ้ลค่ะ สวัสดีพ่อทุกคนนะคะผม ไม่หลอดเนี่ยแต่ว่าเหลือแค่หลอดไฟอะค่ะ
ฝรั่งน้อย สวัสดีค่ะ ฟาดติดเบี้ยวมากอะ
อะไรเองทำอะไร
เล่นของเล่น
เล่นอีกแล้ว
ถูกต้อง วันนี้ปลาโป่งยังไม่ตั้งกันเลย
โซเฟียบอกครูเรียกว่าวันนี้เองจะมา
เดี๋ยวแม่น่าจะบอกแล้วมั้ง หนูก็ไม่รู้เพราะหนูไม่ได้เป็นคนบอกปกติแม่บอก
อ้าว ข้าจะเต้นไปอันนั้น
ไปวงหนึ่งหนูนอนดึกมาก
สนุกไหม
ขึ้นฉากสามอ่ะ
ฉากสาม ฉากเดียว
ใช่ แล้วก็ร้องเพลงโชว์ โหดร้าย
เป็นช่วงของหนูเลยเหรอ
ไม่มันขึ้นกับ พี่ไอ้นั่นน่ะ พวกพี่อันพวกพี่ปามี่พี่นัทสุรฮะนัทยังบรรลุหนูลืมแล้ว
อ๋อนะสุรศักดิ์
นั่นแหละ
มีอะไรขาดเขินไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะวันนี้
ช่วงนี้เขาบอกว่าคนของหายเยอะเหรอพี่
ใช่ครับ
ให้เราตอนนี้ล่ะ แต่ว่าอีกภายในปี
ไม่หายนะ
ว่าก็จะเลยดอก
สารภาพมา
รู้ว่าต้องเดาดอกค่ะ
พี่ก็ไม่รู้
หึ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มือนี้มีรำถวายจากพวกอะไรนี่ ไม่ชิวไปเลย เอาพวกนี้กะเอาไปได้
ผมไม่ได้ขึ้นน้ำดอกผมก็นั่งเล่นชิวๆบัดนี้
หนึ่งทุ่มแล้ว อีกไม่นานจะปิดฤดูกาล ใช่ค่ะพ่อพ่อดูค่ะ
ปิดฤดูกาลหลังจากหนูเปิดเทอมนิดเดียวใช่ไหม
ใช่ แล้วเปิดวันที่เท่าไหร่17 ถึง 6ไหมใช่ไหม
น่าจะ16นะพี่เพราะว่าปีก่อนก็เปิด16เปิดวันเกิดเพื่อนในห้องหนูพอดีเลย
อ๋อ ใคร
ไม่รู้ ไม่ได้ดูหน้า
พี่ใคร
เขาน่าจะมาเปิดพรีเซนต์นะ
เอาแล้วเปิดคำว่าเลยเปิด
ไม่รู้เขาบอกเข้ามาแล้วก็บอกว่าเจ
แต่ไอ้พี่ดูสิ
เจรู้ว่าอีหยัง
ใครไม่อยู่เฉยเปิดเข้ามา เหมือนเดิม
ไม่รู้
แล้วกล้องเขาไม่เห็นเลย
กล้องหนูน่าจะเห็นแค่ขานะ ตั้งติดกล้องวงจรปิดใส่เลยพี่
เอ้ยแต่พี่อยากจะบอกว่าวงพี่มีกล้องวงจรปิดแล้วนะเว้ย
มีเหรอ
มีแล้ว
อันฟาดเก๋เถอะล่ะ
เลยไปกล้าข้างหลังนี้
ติดไว้ไหนพี่
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
เขาติดไว้ไหนกันบ้าง
พี่ไม่รู้เหมือนกัน ไออยากจะบอกว่าอยู่ชัยภูมิมี11หมอลำ11คณะเลยอยู่ชัยภูมิ
ฟาด
หลายคัก เยอะมากๆเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะที่เป็นมือเดียวที่แบบ มีหมอลำเล่นหลายขนาด น่าเสียดายบ่ได้กลับไปอยู่บ้าน
แซงอยู่ไหนวันนี้อยู่วัดบุญพาเหรอ
วัดบูนครับ บูนมันขึ้นว่าบู บูนนั่นแหละ
หนูทำไมอ่านชื่อวัดในตารางว่าบุรพา
บูรพาทั้งหมดบูน
ไปเบิ่งใหม่
บล บลน
เริ่มบ่มั่นใจแล้ว
ตามหา
ตารางงานสารและลำเพลินโชว์
ก็นานก็บ่เห็น ลองทำใจเย็นๆก็ยังบ่เป็น
ตามหาไอ้เสียงประทัดดังกังวานบ้านไกล
สวัสดีพ่อสุขจ้าพ่อสวัสดีจ้าพ่อ โอ้ยอยากเรียนสงกรานต์เห็นโมหนูลงสตอรี่โอ้ยหลาย
เมษาเมษา
สามวัน
อ้าววัดปูนจริงด้วยทำไมหนูอ่านว่าบูรพา
เองอ่านภาษาไทยไม่ออก
โทโหดได้ เห็นอย่างนี้ภาษาไทยไม่ตกนะคะนะคะ
นะแต่ตกอังกฤษ
ใช่
โอ
ไม่รู้ได้ไงตกอังกฤษอยู่
้ เก่ง
เก่งแน่นอนตกอังกฤษขนาดนี้เก่งแน่นอน
ใช่
มึงไหสู่ได้เนี่ย
เป็นฝรั่งที่ตกอังกฤษ
อังกฤษได้ที่หนึ่งรองสุดท้าย อังกฤษได้ที่หนึ่งนับจากสุดท้าย
ดีมาก
ต้องถูกต้อง
ประทับใจที่สุด
ทุกคนต้องภูมิใจในตัวหนูค่ะ
ขอบคุณท่านลำพูนค่ะ สวัสดีพ่อพ่อทุกคนด้วยจ้าเด้อ
มา ตั้งแต่สงกรานต์มาหนูยังไม่ได้เล่นสักวันเลย
พี่ก็ยังไม่ได้เล่น
enjoy มากนอนอยู่บ้าน
เฮ้ยเล่นอยู่เมื่อวานนี้
มีแต่นอนนอนกับกินกิน
ไม่ได้สาใจ
เล่นก็ไผ่พี่วัด
ไงนี่
อ๋อ เออเออเปิดแล้วพี่
ทำไม
ไม่รู้
พูดออกทำไม
ประชุมเหรอ ฮะ อะไรนะ
อ๋อไม่ยาวแพง มีส้มมาแจก
อ๋อมีอะไรมาแจก น้ำส้มเออบ่แม่นส้มใหญ่ หวี
ไม่คันปาก
สุดเด่นนี่พี่น้อง
สวัสดีแม่จ๋าค่ะแม่
หนูคือติดเบี้ยวหึ เนี่ยทุกคนมันเบี้ยวมากเลยให้ดูเนี่ยมันแบบ <laughs> ถ้าสังเกตดีๆคือแบบมันติดบ่ตรงบล็อกสักอันเลย
โอ้นี่ก็
โอ้เพลงนี้หนูไม่ได้ร้องนานแล้วพี่เนี่ย
โอ้แม่นบอก ฮะ
ดอกแคร์ที่ไอ้บอกแคร์
ใช่ เพลงนี้พี่ร้องแต่เปิดวงอ่ะ
แล้วเราก็เลิกร้อง เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า
ก็มาสักที
ก็ไม่มาสักทีเขาทำไข่แดงแจกกัน
ทำไมที่ตลกเวลามีคนร้องเพลง จริง
ใช่จะเป็นเสือคงเป็นดี
ไม่เห็นสงสัยเห็นเวอร์ชันที่มันตลก พี่ปายสวัสดีค่ะ
เจมเบบี้เอ้เบบี้เจอรี่สตาร์ใช่ไหม
อืม
ใช่จะเป็นเสือคงเป็นเบบี้ที่กังวานบ้านป่า
แกหัวหนาเลยนะลูกแก
แต่หนูเบียวนี้มากเลยอันแบบทีกังวานบ้านป่าเนี่ย เขาทำเบบี้ทีแจกกันทุกปี อะไรประมาณนี้นะคะอุ้ยอย่าพึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปายนะคะสนับสนุน
หนูจะยังไม่ทำต่อหนูจะอวดอันนี้พี่แก้มก่อน
200 คะแนนนะคะผม
ใช่ไหมใช่ นี่พี่แก้มหนูก็ได้หน่อย น้องแซม
ไม่รู้จักกับแกหรอก
ควรรู้จักหน่อยอันนี้ก็น้องแซมอันนี้น้องแซมน่ารักมากค่ะทุกคน นี่ลูกหนูเอง
อ่ะ นี่ลูก
ใช่
ทำไมลูกโตกว่าแม่
ลูกอายุ26
เสียงประพันธ์ดังกังวานบ้านป่า สวัสดีครับปีชา
เธอก็ไม่มาสักที
สวัสดีครับน้องผลิตว้ายพ่อสวัสดีจ้า โอ้ยคันตา
หนูก็พยายามหาคนติ่งกับหนูแต่มันหายากมากเลย ถ้าในวงมีคนติ่งกับหนูคงดีมาก
เขาไม่มีเวลาติ่ง
โอ้ยมันไม่ต้องมีเวลา
ถ้าไม่แต่ก่อนถ้าพี่มีเวลานะพี่จะชอบอันนี้ BTS
BTS เฮ้ยล่าสุด BTS จะกลับมาไอ้นี่แล้วนะ comeback แล้ว เข้ากรมครบทุกคนแล้ว
จะไม่ได้ติดตามแล้ว โอ้ยไม่มีเวลา
ตะกี้มันติงอย่างวะ แบ็คพิง
อ๋อ
มันก็ BTS นั่นแหละ
หวานได้ลูกละขอบคุณด้วยค่ะแม่จ๋าขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ติ่งหลายวงมากจนจนแล้วเนี่ย ไม่มีตังค์แล้ว
สิ่งที่มันเป็นติ่งติ่งไส้ปะ
ฮะ ใช่ติ่ง
เออ ไปตบมุกหน่อยดิ
ตกให้แล้ว แต่ว่ามันบรวก <laughs> ตามมาทันนะ
เอ๊ะได้เอาชุดมาเต้ยลาเออนะ
แต่สุดดูกับบริซื้ออยู่ ก็อยากเต้ยลาอยู่นะ ขอไปงานกรุงเทพดีกว่า
เออ
ใต้เป็นเสือคงเป็น baby dream ต้องทำอะไรก็ยัง feel just me เสร็จแล้วค่ะ ส่วนของวันนี้
ขอบคุณประพันธ์ค่ะ
พี่แก้มเสร็จแล้ว
นะ
ทำแค่นี้ก่อนวันนี้ นี่
เออดี ไม่อยากทำอ่ะ
ไปซื้อเลยค่ะหน้างาน
แรงว่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่
99เฮ้ยมีลาบูบูด้วยนะใส่คู่ถือคู่กับชุดพี่ขึ้นไปเลย แบบคิดว่าตัวเองเป็นคนสวยแต่พอมองอ้าวเป็นคนสวยอ่ะ
ไม่เขาเรียกว่าคนมั่น
โอ้โห คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกพอมองกระจกอ้าวเป็นคนดี
ยับ
สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ต้องมาตัวเองสวยจะต้องไม่โอที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาถ้าจะไปซื้อน้ำ คือซื้อน้ำโดนไหมคะ
แล้ว สวัสดีค่ะ
สวยกว่านี้จะมี อีกไหม คนตรงไหนสวยไม่เท่าเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นเขาว่า แต่ว่าหน้าตา
ไปลองพื้นจมูก
ก็น่าได้
มือนี่หนูนอนถึงรถบัสแบบบ่ตื่นไหมบ่ได้แวะลง
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
ตื่นจักอย่าง โซเฟียไรครับผม
ไลค์ค่ะทุกคนมาช่องหนูเลยค่ะไม่ต้องดูพี่แก้ม <laughs> บอเรนบอเรน
โคตรเกรียน
เกียนแน่นอนค่ะพี่น้อง
คนแบบนี้เขาเรียกว่าเด็กอะไรนะ
อะไรนะมันรั่วลืมแล้ว มันเรียกอะไรนะเบียวฮะ ไม่ ช่างเถอะ
พูดไม่ได้
คืออะไรเด็กอะไร
เด็กไม่ดี
อ๋อ โอเค
ไหน เฮ้ยหลังก็ต้องเขาข้างหลังคุณ
อยากเป็นเด็กไม่ดี
นี่ แล้วมันเขามองหันแหม เขามอง หลังรถทั่วร์เขา
ช่องชื่ออะไรชื่อตามชื่อน้องเลยครับผม น้องโซเฟียเป็นบ้านแพง
แม่นค่ะแม่นค่ะ
โซเฟียลำเพลินชูเอ้ยลำเพลิน Official ใช่ไหมเองใน YouTube ใช่ไหม
อือฮึ น้องโซเฟียเอ้ยโซเฟียสาวน้อยลำเพื่อน Official หลายนามสกุลนะคะทุกคน
คนหลายนั่งสกุล
อยู่วงไหนก็นามสกุลนั่นแหละ
ก็ไม่แพง สวัสดีพ่อฮักลำพูนเอ้ยสวัสดีพ่อแล้วนะลืมไป
วันนี้เราเอาน้องแจมบันนี่มาด้วยนะคะทุกคน
จ้าขาเจ้าอีหลุดจากน้ำมอนอ่ะ
<laughs> รู้จักสิต้องรู้จักเลยแหละอันนี้เอาป้าโตยมาด้วย โตยมาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ เอา เฮียแจมมาด้วยนะคะทุกคน อันนี้ 2A ค่ะอันนี้น้องไทย มาจากช่องพี่แก้มครับ พี่แก้ม
เออ
มาจากช่องพี่แก้มครับ อันนี้ต้องไปที่ไหนนะวัดบูรค่ะ
ไปเตรียมมอไหนละ
ปีนี้ม.2เปิดเทอมก็ม.2แล้วเนี่ย ปีหน้าม.3อีหลาเริ่มเก่งละสิคูแบขอบคุณค่ะ ขาต่างๆพี่แกมันคือแปลกๆเนอะ
ทำไมเป็นไง
ไม่มันเงยขึ้นไม่ได้ มันก้มต่ำเกิน
ไม่ได้เองปากข้างๆนี่ ตัวหมุนเห็นไหมตัวหมุน
ไหน อ่าฮะ
อืม
โอเค
เสียงมันดาทั้งสอง
เสียงเมาม้อยมาแต่ไกลๆเลยทุกคนค่ะ
เจ้ายังบ่อยากมารบกวนหอดเฮียน
นี่
ขนาดพ่อเจ้ยคนคุณพ่อเจ้ยเรายังว่าโผล่มาบ้าน
ปิดไมค์ก่อนรู้เลยว่าแบบคืน ไกลเลยเนาะแม่
ว้ายบตาซา
น้องคนได้ยินเลยเนี่ย
เกษตรวิสัย
ชาไทยล่ะ
ฮะ แม่ซื้อแก้วมาให้อยู่ เอา
ไม่ต้องการชาไทยหนูบอกว่าชาไทย
อุ้ยแม่เราไม่ได้เดินไปทำชาไทยเนาะ
บ่
ไม่อยากกินชาไทยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าหนาแม่ทรงมันแต่
อยากกินชาไทยแม่มาซื้อไง
อุ้ยโซเฟียหยับออกนี่เป็นกระเด้งไม่หมดแล้วนี่
แม่ซื้ออะไรมาเนี่ยอยากกินชาไทยแม่บอกแม่
ก็แม่ซื้อแก้วไม่ให้เธอกินน้ำสไปนั่นเอา
ต่อไป
มันกินแล้วมัน
ไม่หมูแต่
อันนี้น้ำแข็ง
จังไหนบ่รู้อ่ะอธิบายบ่ถูก
อยู่งานอยู่ใส่นอโซเฟีย
ขอบคุณคะแนนจากสูงนะคะ100คะแนนนะคะแล้วก็ขอบคุณที่แกเข้ากอง
วัดบุญค่ะ นี่หนูอ่านไปแล้ว
เอาพ่อ
ด้วยนะ
โอ้เลย
ค้าง
อีหนูกินข้าวกินอาหารนะสิลูก
โอ้ขอบคุณพ่อบุญส่งด้วยนะคะ
ขอบคุณพ่อคุณส่ง1,000 คะแนนด้วย
ค้างเหรอ
เอาข้าวโพดก็ได้
นะคะ
ค้างเหรอคะทำไมคนดูยังอยู่ค้าง
ตอนนี้หนูเก็บตังค์ได้ซื้อโทรศัพท์แล้ว
เอาขวดมันออกด้วยลูก
เอาอีหนูไล่ในนี่ก็ได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นี่ก็ได้
น้องคุณจะเสร็จ
อันผู้ใดร่ำถวายแน่ลูก
ทั้งหมดทุกคน ทุกคน
ยกเว้นหนู
ใช่
แล้ววันอีน้อย
อ่าฮะเอาไป
อีน้อยไปเช็คซาวฮะ แม่โอ้ยอย่าเข้าเลย โซเฟียทักหาแม่ปอด้วย
เอาแม่ท่านทักหาแล้วบอก
ลืม คุณปอ
ครูปอ
คุณ
ไม่เออคุณนั่นแหละ
ต้มบกโคตรก็ยังต้มบะสุกของหมอ มันเถาสวน ข้าวโพดเขา ข้าวโพดเขา
มันตาไหลได้เหมือนไหม
มันก็ได้อยู่นะมันมีปัญหานะของโซเฟียก็เห็นเป็น
แม่ไม่ต้องเคาะกล้องด้วย
แม่มนต์สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีจ้า
ถ่ายหลังพี่แก้มด้วยนะคะ
แก้ม แก้มช่องน้อง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อือหือ
ปั่นพลัง
กินด้วยครับโอ้ข้าวโพดเป็นกระแดงอยู่ ข้าวโพด
สมกับคนมาขาย
ยังไง
ข้าวโพดแรง
20 บาทละ
ซอยอุดหนุนเพิ่นแม่มนอุดหนุนเพิ่นมาก
พี่ฮักแพงเอาน้ำส้มเกล็ดหิมะมาแจก
แกก็บอก
อือฮึ
ปวดขา
เจ้าพักหรือว่าเจ้าที่เป็นหนางานต่อเลย
พอเมียแล้ว รับเรียนไปเรื่อยๆเอา
อืม
ระดับแม่พวง
เขาจังบ่ได้ตื่นไว้แม่แม่กันพักตัวก็ตื่นเที่ยงคือเก่าแม่ แม่นว่าซั่นไปฮอดหน้างานกะ
อืม
บ่ายสอง บ่ายสาม
อืม
คอยสู่คอยไปนอนเช้าอยู่บ้านซะ
อืม
ตื่นจัก3-4 โมงแลงแม่นบ่ล่ะ
ฝากหัวใส
อือแม่นอยู่ ของแซ่บ
วันเกิดเนาะ
สวัสดีค่ะมาใหม่
มื้อใด
วันเกิดผ่านมาแล้วว่าจะให้เงาะเราไม่ได้ให้จ้ะ
อืมไปให้เรื่อยอยู่
บ่ค่อยได้ให้
ไปให้เรื่อยอยู่ก็เลยบ่
คือเรียก
น้ำเปล่า
อย่างก็ได้เรื่องของเขาไง
จะเป็นวะ
เอากระดาษทิชชู่
อย่าบอกว่าได้กระจกใหม่ แก้มกระจกใหม่บ่
แมน
นะคะ
โอ้ยลูกหลาเอาทิชชู่เช็ดออกแน่แม่มองอยู่พี่ก็ไล่ออยอยู่
อันหนูคุณมองจะขอเห็นไหม
ไล่ออยอยู่แหม ขี้ฝุ่นเต็ม
ครูปอตอบแล้วว่าเค
บอกเราเสียงก่อนไหม
ทุกข่อยไปวงหนึ่งมวยว่าสั่นกับแก้ม ตะกาวเดียน แนวดูข่อยถือกันเนาะหัวโตหัวตน
หนูไม่เล่นเด้งดึงขาเพชรสดเลย
ประเด็นแดงดึงขาพลิกทีหนึ่ง
คือซิมวนเนาะอยู่วงนึงเนาะ
อืม
เดี๋ยวมีคลิก
หนาแม่คือต้องมันเดี๋ยวหนาบานไว้หนาเนี่ยเนาะ
อย่างคือไม่ปานนะ โอ้ยโอ้ยอย่างไอ้คนนึงเขาได้ยินหนัง
เอา
เอ้ย
เขาเปิดอยู่
ยากเถอะเนาะ
ไม่เข้ากัน
โอ้ลูกสาวดักแด้ให้ลูกลูกว่าอ่าให้
No
อร่อยดีเนาะ โอ้
อืม นั่นก็ไม่อ้อไว้ที่ถูกจักอีกซองหาแม่ให้อยากตาให้บ่เห็นห้องไก่ปะน่ะ ป้องเอามาปะน่ะ เอา
เอาหนู
ของฝากไม่ปวงน่ะ
เตรียมมาแน่แม่
หืม
ไม่มีอะไรที่ถูกกินได้เลย
นี่เลยคือว่ามักดักแด้แม่ก็เอาให้นี่เด้
แกว่ามันกินเซ็กซ่าบ่ได้
ไอ
ไอ้แหกข้อ
ลองชิมมันเนี่ย
เอาที่ชู่ในกระตาแม่ออกมา
นึกว่ามันจะเหนียวกว่านี้
พอแล้ว
แม่ฮักใส่ก็ซื้อตะกร้าให้
เอาจะซื้อเองอ่ะ
เท่าไหร่นี่
ไม่อร่อยอ่ะ
บอกอ๋อก็ถือเจ้าวะ
เออ 150งามๆยังก็ดีก็150ร้อยถูก
มัน
คนอยู่บ้านแล้วเห็ดเอง
โอ้การประกันขายแพงแพง
ปลาหมึกมันคาวอ่ะ เอาน้ำแข็งใส่เนี่ย
กับปลาหมึกเนาะลูก
จ้า
คาวมาก
จำแบบนี้กินปลาหมึก
ไว้ก็เกิดย้อนมือนี่ละ
ชอบเปี้ยงก็เลยบ่กินจับ
มันคาวจริงไม่ต้องลอง ขอสองตัวแล้วกันเนาะ
โอ้ยแม่ โอ้โทษค่ะ
มันก็จืดแปลกๆครับจะบะเซนมากี่บอก
แม่ก็บ่รู้ว่าก็ขีด บาทนึงแล้วก็เซาขีด
แป๊บเดียวนี่นะ
อืม แล้วจะไปขีดสามนะ
เนาะจืดจืดเนาะ
อันนี้ขีดปุ๊บเดี๋ยวเอาขึ้นเลย
เกลือก็บ่ใส่ พริกไทยก็บ่ใส่
ว้ายเฮ็ดบ่เป็นว่าติเนาะหาถึงคนเลย
อ๋ำตีกินเป็นเนาะแมง
มันแสบเลย
มันตีกินเป็นแมงกันบ่นัวมันไม่เบาเลย
ส่วนประกอบก็บ่สู่แม่หนูตำดอกของไฟเพราะว่า พ่อแม่ไปตำก็เฮ้ยบ่แซ่บเลย โอ้มื้อนี้ต้องฝีมือเจ้าเด้อตำส้มประกอบมื้อ
ขอลองอีกเทียนึงลองให้โอกาสมันถึงจะอร่อย
อือฮึ มันบ้านนัว
อ๋อ
คนของลางคุณนะ
แม่ 50 บาทเหรอ
ค่ะ
กูได้เยอะอยู่นะ
สามพกแล้วถ้าเขาเอาอันแมงขี้ปมเขาก็อีได้น้อยเดียว
ได้สี่ตัว
แต่อันนี้ใส่มันสีแสบบ่
ว่ามีคนเบิ่ง
ได้
ยาเหรอเต็ม
ได้โดดได้เด่น
นะ บ่มีคนเบิ่งเลยติ
บอก
ลาขโมยคนเมืองผีแก่มาเบิดแล้ว แต่บอกให้เขาจะเอามาส่องหนู
พี่
ได้ไปรถบ่เจอแล้วเบิ่งอยู่แล้วก็บ่ไปเข้าไป
ผมนึกว่าไลฟ์ใน TikTok
ว่ามี
เดี๋ยวช่วงแต่งหน้าค่ะกลับไปไลฟ์ใน
คนเดียว
TikTok
เราลองไม่ไลฟ์วันหนึ่งไหม <gasps>
ช่วงจังหนาวอะไรติ๊กตอกจะมวน
อยากนอน พอมางานรู้สึกอยากนอนบ่น่าหยุด
ทีหลังอย่าหยุดลูก ไม่มีงานก็ไป
ก็ดี ของพี่แก้มค้างครับ นั่นค้างพี่แก้ม
ค้างอีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่าค้างกันเลยมาเช้านี้
<laughs> การดูดูโซเฟียลอยเอาหมดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
เน็ตข้างก็ปิดแล้ว
อะไรมาเนี่ย
กี่ทุ่มนะลูก
หนูไม่รู้
ไอ้ท็อปเดี๋ยวบอกไอ้ท็อปไป
ว่ามีแฟนเห็นว่า
เน็ตแม่สมัครตั้ง 30 กว่าบาทเอาใส่เน็ตแม่แล้วแบบว่า
ฉาก สิคืนยุติแม่3 ชั่วโมงเลยเด้ฮอดเรือน
ตื่นแล้วเนาะฮะว่า จากแรก
ฉากแรกนี่ฉากสอง
ไอ้คุณจากแรก
ขึ้นฉากสองจ้าวงนี้ บ่ได้ขึ้นฉากแรกจักวง
ไปแล้ว
เดี๋ยว ขึ้นฉากแรกจั่งใดฉากแรกคนเต็ม
ขึ้นพร้อมเดียบ่แม่นเด้อของเดียฉากแรกอ่ะ
บ่แม่น
ฉากแรกแม่โซเฟียแม่
พี่เดียฉากแรกนะ
สอง
ที่อยู่ฉากสองด้วยเบียร์
เอาบ่
ใช่ขนาดแม่ว่าได้ไปน้ำมันยังแม่ FC ตัวยงเนาะ
เฮ้ย มันเป็นยังไงอยู่นี่
แม่ FC ตัวยงตัว
<laughs>
ตั้งหะเอาเข้าไปใน
บ่ได้ขึ้นจากไหนแม่ลูกอยู่
เดี๋ยวถ้าพี่เลย เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่พวงเข้าไป
ค่อยไลฟ์
สวัสดีค่ะ แม่ค่ะแม่กินข้าวโพด
มาแม่มา
ค่ะแม่
ไม่ยินสวัสดีจ้า
อ้าว
สิเป็นลม